คูโบต้า B2140S เข้าใหม่ครับผม ตัวนี้สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ จดทะเบียนปี 62 ครับคันนี้ อุปกรณ์มี 2 ชิ้นนะครับไดดันหน้านะครับ ใบดันหน้าแล้วก็ ผานหลังนะครับเป็นผานสีนะครับ ผานสีตาช้างนะครับผม สภาพสวยมากนะครับคันนี้ทำงาน 200 กว่าชั่วโมงนะครับ มาเดิมๆเลยนะครับ เจ้าของเก่าแกดูแลดีนะครับคันนี้ ไม่มีเวลาขับนะครับ สภาพ 95% นะครับ เราดูช้าๆไปพร้อมๆกันนะครับ คานใบดันก็ ดันมานิดหน่อยนะครับ ตัวนี้หากลูกค้าอยากให้ทำสีก็ทำให้ฟรีนะครับผม ตัวรถนะครับ สวยนะครับยางเต็มๆนะครับ ยางหน้ายางหลังเต็มนะครับ เดิมๆเลยนะครับ ยางหลังก็สวยนะครับผม ตัวนี้มี 4 wheel ด้วยนะครับผม นี่นะครับมี 4 wheel เข้าร่องอ้อยนะครับหรือว่า ทำสวนทำไร่ได้นะครับตัวนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับ การทำงาน230ชั่วโมงนะครับ230ชั่วโมง รถสวยมากนะครับเดิมๆนะครับ ผานหลังเป็นผาน4นะครับใบ18นิ้ว ตาช้างนะครับ ตรงนี้มีเสริมตัวลากด้วยนะครับ ไม่ต้องไปลากด้านหน้านะครับ ตัวนี้ขี้เกียจถอดผานก็ลากตรง3รูนี้เลยนะครับ เสริมมาดีนะครับ ระบบ แขนหลังปั่นมานิดเดียวครับ หนาๆนะครับ PTO หนาๆนะครับ ตัวลากมีนะครับ รถสภาพเดิมๆแห้งๆนะครับไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ ทำงาน230ชั่วโมงนะครับ อันนี้ที่เหยียบขึ้นก็มีรอย ถลอกมานะครับ หลังคาเป็นไฟเบอร์นะครับ หลังคาไม่มีแตก มีโครงจับขึ้นด้วยนะครับตรงนี้นะครับ รถสวยๆนะครับ เดิมๆ มี 4 wheel นะครับ ราคา 188,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้นนะครับ ดันหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ ผานหลังเป็นผาน 18 4นะครับ ผานบุกเบิก ดันหน้าผานหลังนะครับ อ้าว เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องดูครับ ระบบแจ๋วๆเลยนะครับตัวนี้ เอาเลย นี่นะครับ B2140 ด้านหน้าเป็นใบดันนะครับ ใบดันแบบคานบนนะครับ ตัวนี้เข้าร่องอ้อยร่องมันนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าคานจะติดด้านล่างนะครับ ยกได้สูงนะครับ ระบบไฮดรอลิกแจ๋วๆนะครับ รถปี 62 นะครับคันนี้เล่มทะเบียนชุดโอนครบนะครับ เล่มทะเบียนชุดโอนครบ 188,000 บาทนะครับ ไม่ไกลส่งฟรีนะครับ วิ่งดูครับผม ไฟออกปกตินะครับทุกจุดนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับ รถสภาพนี่ก็หายห่วงนะครับ ท่านใดต้องการ B2140 นะครับ 188,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลัง รถสวยนะครับคันนี้ รถสวยๆนะครับ ใช้งานมานิดเดียวนะครับ 200 ชั่วโมง พร้อมใช้งานนะครับ สวยๆ ราคาคุ้มๆครับ เล็กพริกขี้หนูนะครับตัวนี้ ปี 62 มีโฟวิวนะครับ สวยๆเลย ดูระบบเกียร์นะครับ เกียร์มี 3 ระดับนะครับ มี High Mid Low แล้วก็ว่างนะครับ การเข้าเกียร์มี safety นะครับ รุ่นใหม่นะครับ ต้องหาตำแหน่งว่างนะครับ แล้วก็ค่อยจะสตาร์ทติดนะครับ 3เกียร์ ถอยนะครับ9เกียร์เดินหน้า3เกียร์ถอยนะครับ มี control นะครับ PTO ทำงานปกตินะครับลองปั่นนะครับ ฟังคุณ รถใหม่ๆเลยครับผม โอเค รถใหม่ๆนะครับโฟวินทำงานปกตินะครับดูเครื่องนะครับผม เบิ่งเครื่องข้างในนะครับ สภาพดีนะครับตัวนี้ไม่เคยทำสีนะจ๊ะ สภาพเดิมๆนะครับ เครื่อง3สูบนะครับผม เครื่อง3สูบ มีโฟวิว21แรงม้านะครับ เครื่องก็มาร์กเดิมทั้งคันนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ รถ สภาพสวยนะครับ การันตีได้เลยเกรด A นะครับตัวนี้ งับลงเลยครับ 188,000 บาทครับราคานี้รีบๆเลยครับท่านใดสนใจอยู่นะครับ เอาน้องบีไว้เข้าร่องอ้อยนะครับ ร่องอ้อยร่องมันนะจ๊ะ เกรดน้ำสวนน้ำหยังก็ได้ครับเรามีโฟวินนะครับมีโฟวิน น้องบีเรามีโฟวินนะครับ จดทะเบียนปี62ถือว่าแจ๋วๆเลยครับ 188,000 ครับ สนใจมาดูรถได้ครับที่ร้านสมคิดการค้า ตั้งอยู่บ้านนาเชือกตำบลหนองแปนอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม อยู่ติดถนนขอนแก่นโพนทองนะครับยางตลาดบ้านบ่อนะครับเส้นนี้เลยนะครับ พิมพ์ GPS มาได้นะครับพิมพ์ว่าร้านสมคิดการค้านะครับ สนใจก็ติดต่อเลยนะครับสวยๆ จัดส่ง 3218 SP นะครับ ไปที่ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม โรตารี่เป็นโรตารี่ใหม่เลยนะครับ ของสยามสโตร่านะครับตัวนี้ ขนส่งก็เตรียมพร้อมแล้วนะครับ ขอบคุณคุณพ่อนะครับทางโพชัยมากๆนะครับผม ที่มา สั่งจองนะครับ แล้วก็จัดส่งถึงบ้านหน้าบ้านแน่นอนครับผม